เฮ้ย ทั้งเก่าทั้งเป็นรอยไม่เอาแล้วคู่นี้ ซื้อใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อน ยังไม่แสน sub เลย ลองนี่ก่อน ปรับรองเท้าคู่เก่าของคุณให้ดูใหม่ รวมไปถึง custom รองเท้าตามแบบที่คุณต้องการด้วยสีทารองเท้า The Painter
ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อรองเท้าใหม่ สบายกระเป๋าเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุกแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ใน เอ็น บี เอ นะคะ พวกเรารู้จัก All เอ็น บี เอ ค่ะ ในแต่ละฤดูกาลเนี่ยเราจะได้เห็นการคัดเลือกนักกีฬาที่มีผลงานอันสุดยอด สิบห้า คน แบ่งเป็น สาม ทีมค่ะ แต่ละทีมเนี่ยประกอบไปด้วย สอง forward สอง การ์ดแล้วก็ หนึ่ง center แต่วันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยจะมานำเสนอ All Hyphen Team ค่ะคำว่า hyphen เนี่ยก็คือชื่อของนักกีฬานะคะที่มีขีดระหว่างชื่อกับนามสกุล ยกตัวอย่างเช่นคาริมอับดุลจาบาค่ะ นี่ก็มีขีดเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นชาลิฟอับดุลลาฮิมค่ะ เรามาติดตามกันค่ะว่านักกีฬา เอ็น บี เอ ที่ยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีใครบ้างที่ติด All Hyphen Team ของพวกเราทั้งสองคน ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ขอ sub ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากจะอธิบายเพื่อนๆก่อนครับว่าการตั้งชื่อลักษณะแบบนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ในศตวรรษที่ สิบห้า นะครับย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเป็นความเชื่อของพวกเขาครับว่าการตั้งชื่อลักษณะแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ชื่อของวงตระกูลของพวกเขาเนี่ยยาวนานสืบต่อไปเรื่อยๆครับก่อนที่จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับในปัจจุบันอาจจะสืบเนื่องมาจากระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ต่างๆครับที่ไม่รองรับการตั้งชื่อลักษณะแบบนี้เลยทำให้เห็นการตั้งชื่อลักษณะแบบนี้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเลยครับอย่างในฤดูกาลนี้เนี่ยครับในการ draft เนี่ยมีผู้เล่นเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับนั่นคือ draft รอบสองอันดับที่ สามสิบสอง ที่นิวยอร์กนิกส์เลือกเข้ามานั่นคือเจอร์มายโรบินสันเอิร์ลคนนี้เป็นปีกมาจากมหาวิทยาลัยวิลาโนวานะครับถือว่าเป็นคนแรกนะครับในรอบการ draft สอง ปีเรียกว่าเป็นของหายากมากๆแล้วครับการตั้งชื่อที่มีขีดกลางแบบนี้ครับ
งั้นเรามาดูหน้าตาของ All Hyphen Team ของพวกเราทั้งสองคนก่อนเลยค่ะ เริ่มกันที่ สอง Backcourt สอง การ์ดนะคะสำหรับ Point Guard ค่ะ เราขอยกให้เชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ของ okc Thunder ค่ะ
ในฤดูกาลที่จบไปของ okc Thunder นะครับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเขาเจออาการบาดเจ็บรบกวนแล้วก็พลาดการลงสนามทำการแข่งขันค่อนข้างเยอะแต่ในยามที่ทีมมีเชอยู่ในสนามเนี่ยผลงานของพวกเขาชนะ สิบหก แพ้ สิบเก้า นะครับถือว่าไม่ได้แย่อะไรเลยถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบาสรวมไปถึงสื่อหลายต่อหลายคนเลยนะครับแต่ในยามที่ไม่มีเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์อยู่ในสนามเนี่ยแหละครับทีมของพวกเขาชนะแค่ หก แพ้ไปถึง สามสิบเอ็ด นี่คือความสำคัญที่ชัดเจนมากๆครับว่าทำไมเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเขาถึงกลายเป็นตัวอนาคตเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นคนที่ทีมเนี่ยกล้าให้สัญญาระดับ max contract ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น rookie scale extension นะครับเป็นสัญญาตัวเดียวกับเทรยังครับ ห้า ปี หนึ่งร้ อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านเหรียญ ซึ่งสัญญาฉบับนี้เนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยเขาติด All เอ็น บี เอ ครับไม่ว่าจะเป็นทีม หนึ่ง ทีม สอง ทีม สาม สัญญาฉบับนี้จะกระโดดไปเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเจ็ด ล้านเหรียญทันทีครับเหมือนกับเทรยังเป๊ะเลย ทั้งคู่เนี่ยเข้ามาพร้อมๆกันนะครับใน draft ปี สองพันสิบแปด แต่เชเนี่ยเขาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ย้อนกลับไปในตอนที่เชกิลเจสเนี่ยเขาเป็น rookie นะครับตอนนั้นเขาอยู่กับ แอล เอ Clippers พวกเราสองคนเนี่ยมีโอกาสได้ไปชมการแข่งขันของเขาในสนามแบบสดๆเลยนะครับแล้วก็สร้างความประหลาดใจสร้างความโดดเด่นมากๆ ส่วนตัวยังบอกกับแอดมินตูนเลยนะครับว่าเด็กคนนี้ทำไมกล้าเล่นกล้าลุยเล่นโดดเด่นมากๆเลย แต่ก็ไม่เคยคิดเลยนะครับว่าเขาจะกลายเป็นตัวอนาคตให้กับ okc Thunder แล้วก็ได้รับสัญญามหาศาลขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่เขามีโอกาสเล่นกับคริสพอลคริสพอลเนี่ยอาจจะถ่ายทอดมุมมองการเล่นทักษะต่างๆ ในการคุมเกมในการ run play ต่างๆ ให้กับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ได้เป็นอย่างดี แล้วก็เชื่อว่าตัวเขาเนี่ยยังสามารถพัฒนาเพิ่มความมีประสิทธิภาพให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่คือสาเหตุที่ทำไมเราถึงเลือกให้เขาเป็น point guard ของ All Hyphen Team ครับ
ในฤดูกาลที่จบไปค่ะ เขาเจอการบาดเจ็บรบกวนอย่างที่แอดมินเอบอกนะคะ ลงสนามได้เพียง สามสิบห้า เกมเท่านั้นค่ะ เขามีผลงาน ยี่สิบสามจุดเจ็ด แต้ม สี่จุดเจ็ด rebound ห้าจุดเก้า assist ค่ะ field goal เขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ยังคงพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ อีกนะคะ ทีนี้ค่ะ เราไปต่อกันที่ shooting guard เลยค่ะสำหรับ shooting guard เนี่ยพวกเราทั้งสองคนขอยกให้ kcp Kentavious Caldwell Pope ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยย้ายไปอยู่กับวอชิงตัน wizards เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตัวของ kcp เนี่ยนะครับเขาเข้ามาในการ draft ปี สองพันสิบสาม นะครับ อันดับที่ แปด เข้ามาพร้อมๆกับยานิส อันเดตคุมโป ซี เจ แมคคอลัมหรือจะเป็นอย่างเดนนิส ทรูเดอร์ก็ตาม ผลงานของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักจนกระทั่งย้ายมาอยู่กับ แอล เอ Lakers ได้เล่นร่วมกับเลบรอน เจมส์หลายต่อหลายคนเริ่มมาจับตามองการเล่นของ แอล เอ Lakers แล้วก็เห็นผลงานของ kcp ครับแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีผลงานแบบขึ้นขึ้นลงลงวันไหนแม่นก็แม่นเหลือเกินวันไหนไม่แม่นเนี่ยก็หายไปจากเกมเลย แต่ข้อสำคัญของเขาคือเขาสามารถเล่นเกมรับได้เนี่ยแหละครับในช่วงที่อยู่ใน bubble ที่ผ่านมาเนี่ยเขาถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการเล่นเกมรับวงนอกต่างๆ สามารถช่วยทำให้ แอล เอ Lakers เนี่ยคว้าแชมป์ได้ ในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยแม้ว่าผลงานของ แอล เอ Lakers ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ประทับใจเพื่อนๆแฟนบาสสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมองลึกลงไปเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ kcp เนี่ยเขามีการยิง สาม คะแนนดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขานะครับนั่นคือระดับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ด้วยการเล่นในภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักๆ หรือจะเป็นการเล่นที่ไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ของผู้เล่นในทีมก็เลยทำให้ แอล เอ Lakers เนี่ยตกรอบเพลย์ออฟรอบแรกนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแพ้ Phoenix Suns ไปแบบสู้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยแหละเราก็เชื่อครับว่าศักยภาพในการเล่นของ kcp ครับโดยเฉพาะการที่สามารถสลับตัวประกบได้หลากหลายตำแหน่งเนี่ยเขาน่าจะมีประโยชน์ให้กับ Washington Wizards ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่อนข้างแน่ และนี่คือหนึ่งในสาเหตุครับว่าทำไมพวกเราถึงเลือกเขาอยู่ใน All Hyphen Team ในตำแหน่ง Shooting Guard ครับ
สำหรับ kcp เนี่ยแฟนๆ ของ แอล เอ Lakers เนี่ยทั้งรักทั้งชังเลยนะคะ เกมไหนเนี่ยบทจะมา โอ้โห ก็ยิงลงหน้าดูบทจะไม่มาเนี่ยก็หายเงียบฉี่เลยค่ะ แต่ต้องชื่นชมเกมรับของเขาจริงๆ
ถูก
ในฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด หกสิบเจ็ด เกมเป็นตัวจริงทุกเกมค่ะ เขามีผลงาน เก้าจุดเจ็ด แต้ม สองจุดเจ็ด rebound หนึ่งจุดเก้า assist field goal อยู่ที่ สี่สิบสามามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ Washington Wizards แล้วนะคะ เราก็ต้องมารอติดตามดูบทบาทของเขาอีกทีหนึ่ง เราไปต่อกันที่ front court กันต่อเลยค่ะ เริ่มกันที่ small forward นะคะ เราขอยกให้ฮวนทอสโกโนแอนเดอร์สันของ Golden State Warriors ค่ะ
สำหรับตำแหน่งนี้เนี่ยครับตอนแรกเนี่ยสองจิตสองใจระหว่างทิวเทรูวารูคาเบโรครับของ Brooklyn Nets กับฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันของ Golden State Warrior เนี่ยแหละเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่ในบทบาทตัวสำรองใช่ไหมครับแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนะครับตัวของฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันเนี่ยเขากลายเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่านะครับมีความสำคัญแล้วก็มีบทบาทในการลงสนามทำการแข่งขันให้กับ Golden State Warrior ค่อนข้างเยอะเยอะกว่า ที แอล ซี ของ Brooklyn Nets นะครับโดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบ เกมสุดท้าย ถ้าเกิดทุกคนจำกันได้เนี่ย Golden State Warrior มีการเร่งผลงานนะครับช่วง ยี่สิบ เกมสุดท้ายพวกเขาชนะถึง สิบห้า แพ้แค่ ห้า เท่านั้นเอง และฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันเนี่ยมีการลงสนามเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบแปด นาทีต่อเกม ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในการลงสนามของเขานะครับตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อเกมเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญชี้วัดง่ายๆเลยครับว่าทีมเนี่ยไว้วางใจเขาแค่ไหนสตีฟเคอร์รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยครับมีการ set play เขาสามารถช่วยยิง สาม คะแนนช่วย follow เกมใต้แป้นช่วย rebound ช่วยเล่นเกมรับได้เป็นอย่างดีครับย้อนกลับไปเนี่ยนะครับพวกเราเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวของฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันเนี่ยเขาเป็นคนโอ๊กแลนด์โดยกำเนิด เกิดที่เมืองโอ๊กแลนด์ครับเติบโตขึ้นมาเลยโอ๊กแลนด์นี่คือที่ตั้งของ Golden State Warrior กว่า สี่สิบเจ็ด ฤดูกาลนะครับที่ Oracle Arena ครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่ใน Chase Center ฝั่งซานฟรานซิสโกเนี่ยแหละตั้งแต่ที่ตัวเขาจำความได้เนี่ยครับเขาก็คือแฟนบาสตัวยงของ Golden State Warrior ครับเติบโตขึ้นมาก็เล่นบาสแบบนี้เนี่ยแหละครับและสุดท้ายก็ไม่ผ่านการ draft ครับต้องระหกระเหินเล่นบาสอาชีพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาได้รับโอกาสกับทีมใน G League ของ Golden State Warrior ที่เรียกว่า Santa Cruz Warrior เป็นทีมรองเนี่ยนะครับแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ได้เข้าสู่ช่วง Training Camp ของ Golden State Warrior นะครับแล้วก็เข้าตาพอเข้าตาปุ๊บก็ได้รับโอกาสเซ็นสัญญา two way ครับก่อนที่สัญญา two way อันนั้นเนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเป็นสัญญาตามปกติของ เอ็น บี เอ ครับนี่คือที่มาที่ไปของขวัญใจคนหนึ่งนะครับของทีม Golden State Warrior ครับแฟนๆท้องถิ่นเนี่ยรักแล้วก็ชื่นชมเขามาก นี่คือการต่อสู้เป็นตัวอย่างให้กับ Hometown Hero ของเด็กหลายต่อหลายคนเลยครับที่เติบโตขึ้นมาเป็นแฟนของ Golden State Warrior ก็อยากจะเป็นอย่างฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันครับมีโอกาสเข้ามาร่วมทีมกับ Golden State Warrior แบบนี้ ดังนั้นครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าฮวนทอสคาโนแอนเดอร์สันเนี่ยน่าจะมีบทบาทลักษณะเดิมกับ Golden State Warrior ครับเพิ่มเติมคือความไหลลื่นความเข้าใจเกมที่มากขึ้นครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ small forward คนนี้น่าสนใจมากๆครับ
มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยยิ่งกว่าฝันไปอีกนะคะ นอกจากจะทุ่มเทและก็ตั้งใจทำการแข่งขันในสนามแล้วค่ะ นอกสนามเนี่ยเขายังช่วยเหลือสังคมจนกระทั่งได้รับรางวัลในช่วงที่อยู่กับ G League ด้วยนะคะ ถือเป็นนักกีฬาตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ และในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด ห้าสิบสาม เกม เป็นตัวจริงทั้งหมด สิบหก เกมค่ะ เขามีค่าเฉลี่ย ห้าจุดเจ็ด แต้ม สี่จุดสี่ rebound สองจุดแปด assist field goal อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สาม คะแนนอยู่ที่ สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผลงานแบบนี้ค่ะ ลงมาในฐานะตัวสำรองถือว่าเยี่ยมมาก เราไปต่อกันที่ power forward ค่ะ ตำแหน่งนี้เลือกไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือ Dorian Finney-Smith ของ Dallas Mavericks ค่ะ
อย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยเลือกไม่ยากเพราะว่าโดเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ ในฤดูกาลที่จบไปนะครับถือว่าเขาเป็นฮีโร่ปิดทองหลังพระให้กับลูกาดอนชิกแล้วก็คริสตัปปอซิงกิสได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในยามที่ทั้งสองคนนี้นะไม่ว่าคนใดคนหนึ่งครับจะมีผลงานที่ยังไม่ค่อยดีหรือว่าจังหวะทำแต้มไม่ค่อยจะได้เนี่ยโดเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเลยนะครับและที่สำคัญเขาสามารถพัฒนาตัวเองนะครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นเกมรับก็ดี เกมรับวงในก็ได้ ยิง สาม คะแนนก็ได้เรียกว่าเป็น ทรี แอนด์ ดี ตำแหน่ง forward ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ลงตัวให้กับทีมมากๆ และสิ่งที่น่าชื่นชมมากที่สุดครับนั่นคือการพัฒนาตัวเองในการยิง สาม คะแนนของเขาเนี่ยแหละครับย้อนกลับไปในสมัยที่เขาเป็น rookie เนี่ยเขายิง สาม คะแนนแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับแต่ในฤดูกาลที่จบไปถือว่าเป็นฤดูกาลที่ ห้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองเขาพัฒนามาเกือบจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าสูงมากๆสำหรับผู้เล่นที่มีการพยายามยิงอย่างน้อย ห้า ครั้งแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่การยิง สาม คะแนนเท่านั้นนะครับการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปปิดแต้มใต้แป้นทุกอย่างเนี่ยเจ้าตัวพัฒนาความมีประสิทธิภาพทุกอย่างดูดีไปหมดเลยครับกลายเป็นกุญแจสำคัญกลายเป็นปัจจัยสำคัญอีกคนหนึ่งของดัลลัสแมฟริกในยามที่มีเขาอยู่ในสนามเนี่ยทำให้งานของลูก้างานของปอซิงกิสงานของทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ทุกคนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยครับในยามที่ตัวหลักเกมบุกทั้งหลายเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีโดเรียนฟินนี่สมิธก็ไปใส่ใจในการเล่นเกมรับแบบเต็มๆแต่ในยามที่ผู้เล่นเกมบุกทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นลูก้าปอซิงกิสหรือว่าทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ยังไม่ค่อยไหลลื่นเนี่ยตัวของโดเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็น star คนที่ทำเกมบุกให้กับทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับถือว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของสัญญาที่เขาถืออยู่ ก่อนที่จะเข้าสู่free agent นะครับสัญญาของเขาคือ สาม ปี สิบสอง ล้านเหรียญหรือว่าตกปีละ สี่ ล้านเหรียญเนี่ยเล่นแบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มเกินคุ้มมากๆนะครับและถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ผลงานของเขายังคงเป็นลักษณะเดียวกันในฤดูกาลที่จบไปแล้วก็สัญญาฉบับใหม่เนี่ยต้องได้มากกว่านี้มหาศาลค่อนข้างแน่ครับมาร์คคิวบันไม่ปล่อยไปไหนแน่นอนโดเรนฟินนี่สมิธถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีค่าให้กับทีมอย่างยิ่งเลยครับ
ตูนว่าในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยเขามีผลงานที่โดดเด่นยอดเยี่ยมมากนะคะ ลงสนามทั้งหมด หกสิบ เกม เป็นตัวจริงทั้งหมด หกสิบ เกมเลยค่ะ เขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดแปด แต้ม ห้าจุดสี่ rebound หนึ่งจุดเจ็ด assist field goal อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาถึงคนสุดท้ายตำแหน่งเซนเตอร์ของ All Hyphen Team ตำแหน่งนี้ในเรื่องไม่ยากเลยนะคะ ขอยกให้กับเจ้า kat ค่ะ คาร์ลแอนโทนีทาวของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟ
คนนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดสำหรับนักกีฬาที่มีชื่อขีดกลางแบบนี้ครับหรือที่เรียกว่า hyphen เนี่ยแหละเขาคืออดีต draft อันดับ หนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะครับศักยภาพพรสวรรค์ในการเล่นต่างๆเนี่ยทุกคนทราบกันดี เล่นสมกับเป็นเซนเตอร์ยุคใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามการเลี้ยงการส่งให้กับเพื่อนโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนคาร์ลแอนโทนีทาวทำได้หมดทุกอย่างครับตัวของเขามีรางวัลแชมป์ Skill Challenge เป็นเครื่องการันตีเลยนะครับว่าเขามีทักษะสูงส่งแค่ไหนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงส่งมีการยิงการ layup เนี่ยดีกว่าการ์ดหลายต่อหลายคนเลยนะครับแม้ว่าบางช่วงเนี่ยแฟนๆรวมไปถึงสื่อเนี่ยจะมองว่าเขาค่อนข้าง soft เป็นนิดนึงไม่ค่อยดุดันเท่าที่ควร แต่ในช่วงที่ผ่านมานี้เนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากๆสำหรับคาร์ลแอนโทนีทาวเขาพร้อมบวกหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโจเอลบีนี่ก็ไม่กลัวนะครับมีการสาวหมัดใส่กันด้วย ถ้าเกิดทุกคนจำกันได้เนี่ยนะครับและด้วยศักยภาพในการเล่นนะครับรวมไปถึงพรสวรรค์ที่ตัวเขามีบอกตามตรงนะครับถ้าเกิดไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานเนี่ย All N B A All Star เนี่ยเจ้า kat เนี่ยเก็บเรียบได้หมดค่อนข้างแน่ครับเขามีศักยภาพระดับนั้นเลย ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะเป็นฤดูกาลที่ สาม จากสัญญา ห้า ปีที่เขาเซ็นอยู่ณขณะนี้ครับแล้วก็จะจบลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่จะเป็น free agent ดังนั้นครับสิ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดนั่นคือทีมฝ่ายบริหารของ Minnesota Timberwolves เนี่ยแหละเขาจะสามารถสร้างทีมพัฒนาทีมรอบๆตัวของคาร์ลแอนโทนีทาวได้หรือเปล่า จะทำให้ทีมมีโอกาสแวบหนึ่งเนี่ยจะลุ้นแชมป์ลุ้นเพลย์ออฟลึกๆได้ไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดง่ายๆเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยพวกเขาจะเสียคาร์ลแอนโทนีทาวไปหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดทีมยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกับ New Orleans Pelicans ครับที่ทางไซออนวิลเลียมสันเนี่ยเขาก็อาจจะขอทีมเทรดก็เป็นไปได้นะครับเช่นเดียวกับคาร์ลแอนโทนีทาวไม่มีใครหรอกครับอยากจะแพ้ติดต่อกันต่อไปเรื่อยๆ อยากจะอยู่กับทีมที่แบบไม่มีโอกาสคว้าชัยชนะแบบนี้ และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยนะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าทีมไหนก็แล้วแต่ที่ได้ตัวของคาร์ลแอนโทนีทาวไปเนี่ยเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับยังมีเวลาใช้งานอีกเพียบเลยครับเวลา peak ของนักกีฬาเนี่ยอยู่ในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สบายๆเลยนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยดังนั้นเรามารอติดตามชมผลงานของคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็การทำงานของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟกันต่อไปดีกว่าครับ
หากทีวูฟเนี่ยเสียคาร์ลแอนโทนีทาวไปจริงๆเนี่ยลำบากเลยนะคะต่อให้มีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดก็ตามค่ะ
แย่เลยครับ
ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจ้า kat เนี่ยลงทำการแข่งขันทั้งหมด ห้าสิบ เกมค่ะ เขามีค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่จุดแปด แต้ม สิบจุดหก rebound เลยนะคะ สี่จุดห้า assist field goal สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การ assist เนี่ยดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองด้วยค่ะสำหรับนักกีฬาที่ชื่อมี hyphen ใน เอ็น บี เอ เนี่ยยังมีอีกหลายคนเลยนะคะที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่นไมเคิลคาร์เตอร์วิลเลียมวิลลี่คอลลี่สไตน์ค่ะอัลฟาลุกอามินูนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์เทเรนฮอร์ตันทักเกอร์แล้วก็ลอนเดฮอลลิสเจฟเฟอร์สันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ทั้ง ห้า คนที่เราเลือกมานั่นก็คือ all hyphen team ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรมั้งคะ มีนักกีฬาคนไหนคะที่ชื่อเนี่ยมี hyphen แล้วน่าจะติดอยู่ใน all hyphen team อีก คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ